สวัสดีครับ
วัสดีครับ
ครับผม เอ็มมาทำอะไรวันนี้
มา
มาเล่น
เล่นอะไรทรายวิทยาศาสตร์เหรอ เล่นทรายวิทยาศาสตร์เหรอ
<laughs> ทรายวิทยาศาสตร์
อ่า แม่ซื้อทรายวิทยาศาสตร์ค่ะ
จ๋า
มาสองโหลค่ะ สีฟ้ากับสีเขียวมาให้พี่อันกับน้องเอ็มเล่นบล็อกทรายค่ะ พี่เอ็มจะบล็อกอะไรก่อนวันนี้ ฮะบล็อกไข่ก่อน
พวกไข่เจียว
โอ้บล็อกไข่เจียว โอ้พี่อันจะบล็อกอะไรลูก
สิงโต
โอ้สิงโตโอ้บล็อกพี่อันบล็อกสิงโตค่ะอ่าบล็อกพี่เอ็มอะไรลูกเอาแครอทบ้างลูก แครอท
แค่โดด
อ่าแค่แครอทอ่าตักตักใส่บล็อกแครอทเร็วเล่นให้เพื่อนดูหน่อยลูกบล็อกขึ้นเลยพี่อันไม่ต้องนาน นี่บล็อกสิงโตค่ะนะอ่าต่อไปตัวอะไรพี่อันบล็อกอะไรลูกปลาหมึก
เอาปลาหมึกยักษ์
โอ้ปลาหมึกมีทั้งปลาหมึกน้อยแล้วก็ปลาหมึกยักษ์ค่ะนะ
เอาปลาหมึกยักษ์เอาปลาหมึกยักษ์
อ่าวันนี้ อ่าเอาปลาหมึกยักษ์เลยนี่เอาเอาตัวใหญ่ๆเลยน่าเอาไปผัดกะเพราจังเลย
จะเอาเอา
แซ่บ
เอาไข่
อ่า อ่าไข่อิ่มเล่นแต่ไข่บล็อกไข่ทั้งวันอ่าอันนี้ปลาหมึกยักษ์ ปั๊บเลยพี่อันความปั๊บขึ้นขึ้นเลย นี่ปลาหมึกยักษ์ค่ะนะโอ้สวยงามมากอ่ะพี่เอ็มทำอะไร มีแต่บล็อกไข่พี่เอ็มมีแต่ไข่ของพี่เอ็มเอาแครอทบ้างลูก นี่ค่ะบล็อกเป็ดยักษ์ของพี่อันเอาตักใส่เลยพี่อัน ตักใส่เลย
ไป หมี
โอ้หมีเหรอตักใส่สิพี่เอ็ม
หมียักษ์
ตักใส่สิ
หมี
อ่ะ เอาเป็ดยักษ์พี่อันใส่แล้วก็กดลงหน่อยลูกเอาใส่ให้เต็มเลยนะยกขึ้นมาความปั๊บเลย จะเป็นเป็ดยักษ์หรือเป็ดน้อยแกบๆนั่นเห็นไหมอ่าดูสิอ่า
มันจะด้วย แต่
ความปั๊บ ยกขึ้น นี่ค่ะ โอ้เป็ดปากหาย อ้าวเอา
ลงไป
ต่อไปตัวอะไรพี่อัน
เอาเรือ
บล็อกอะไรเอาเรือ เอาเรือ เรือมาแล้วค่ะนะ เรือหางยาวหรือเรืออะไรพี่อัน
เรือใหญ่
เรือใหญ่เหรอโอ้เรือใหญ่
แต่มันแถมมาอันเล็กมาก
จะต่อย
เหรอ แม่คือไปนั่งนี่นั่งได้ไหมน่ะ
นั่งไม่ได้
ฮะ นั่งไม่ได้พี่เอ็มบอกทำไมแม่นั่งไม่ได้ล่ะ
นั่งได้
ฮะ
เพราะว่าเรือใหญ่กว่าคนอีกจัง
นั่ง
เหรอเขย่าหน่อยเขย่าหน่อย นี่ อันนี้เรือ
ไข่
อ่า ต่อไปบล็อกอะไรลูก อ่ะเลย
ปลาดาว
อ่าปลาดาว นี่ค่ะปลาดาวบล็อกปลาดาว
พี่ทาดด้วย
โอ้อ่ะบล็อกพิชาพี่เอ็มพี่เอ็ม
พี่ทาดใกล้ก่อน
เหรอพี่อ๋อพิชานาแช่กอกนะอ่าปลาดาวกดหน่อยลูก ใส่ให้เต็มแล้วก็กดเอาขึ้นครับ
ไข่น้ำเค็ม
นี่ปลาดาวค่ะนะอ่า
ไข่แตก
สวยงามมากเลย
โอ้
นี่รถบัส
ไข่
อ่ารถบัสอ่ะพี่อันบล็อกรถบัสมาแล้ว
วิ
รถบัส นี่โอ้สวยงามมากโอ้มีล้อโอ้น้องเอ็มทำล้อหายเลย
มีเหรอ
โอ้ อ่ะต่อไป บล็อกอะไรพี่อัน
แล้วก็ไข่
หมี
เอาหมีบล็อกต่อไปคือบล็อกหมียกขึ้นเลยอ่าหมีจะสวยงามขนาดไหนดูสิ
ไข่พริก เอาไข่
อ่ารูปร่างหน้าตาหมีเอาหัวจะหายหรือจมูกจะหายนี่ค่ะนะอ่า
ไอศครีม
ขาหายโอ้ต่อไปบล็อกอะไรพี่อัน
เอายีราฟ
ใส่เลยบล็อกยีราฟ บล็อกยีราฟ เอายกขึ้นเลยหน้าตาน่ารักมากยีราฟอ่าต่อไปครับบล็อกอะไรลูก
บล็อกแรก
ไข่
มีแรดด้วยเหรอ
นี่ไง
โอ้แรดจะเป็นยังไงแรด
แรก
อ่าโอ้โหลงเลยนะผสมกันค่ะอ่าน้องเอ็มผสมกันสีฟ้ากับสีเขียวออกมาจะกลายเป็นแรดหรือว่าจะกลายเป็นขี้เกียจค่ะนะ
หุ่นยนต์
อ้าวหุ่นยนต์อ้าวตักใส่หุ่นยนต์เลย
ไข่ ไข่น้ำตาลลงไป
อ่าใส่น้ำตาลลงไปโอ้ยไอติมมันจะ ขายอะไรนักหนาเนาะเนาะไอติมทั้งวันเลยเนาะกินเยอะแล้วเป็นหวัดนะเจ็บคอขี้มูกไหลแรงเลยเนี่ยพี่เอ็ม ขายแต่ไอติม อันนี้หุ่นยนต์ครับของพี่อัน ยกขึ้นเลยเขย่านี่ โอ้มันไม่สวยเลยพี่อันตัวนี้ ใส่
อ่าใช่ไหม
อ่า เอาสวยๆเลยนะ อ่า จากปลาตัวใหญ่มันจะกลายเป็นปลาซิวปลาสร้อยไหมบล็อกเลย บล็อกเลยปั๊บเอาขึ้นเลยโอ้โหสวยงามมากปลาต่อไปบล็อกอะไรพี่อัน
ฉิง
โอ้งูฉิงเหรอโอ้ หน้าตาแบบนี้แล้วงูฉิงอ้าวบล็อกเลยครับ
โอ้ไข่ขาด
โอ้นี่ดูพี่เอ็มเล่นนะ
ไข่ขาด
อ้าวบล็อกบล็อกงูสิงก่อนอ่ะยกขึ้นพี่อัน
ไข่ขาด
งูสิง งูอย่างเนี้ยมึงว่ามันขี้กระบงอ่าบอกพิซซ่าค่ะนะอ่ะสีสวยงามขนาดใดค่ะอ่ะใส่เข้าไปพี่อันไม่ต้องกดแน่นถ้ากดแน่นมันจะติดลูกแหละพอติดแล้วมันก็หลุด มันก็จะไม่เป็นเหมือนในแม่พิมพ์นะ ป๊าบลงไปอ้าวป๊าบลงไป นี่ ยกขึ้นเลย นี่ค่ะพิซซ่าพิซซ่าหน้า
หน้าไส้กรอก
อ๋อพิซซ่าหน้าใส่กรอก
ต่อไปก็เอารถตัก
อ่ารถตักทีนี้ อ่า นี่บล็อกรถตัก อ่า ต่อไปบล็อกอะไรพี่อัน
ช้าง
อ่า เอาช้าง เอาดูดิบล็อกช้างจะเป็นยังไง
บวย
ใส่ให้เต็มนะพี่อันถ้าใส่ไม่เต็มเวลาบล็อกแล้วมันจะแหว่งแหว่งลูกใส่ดินให้เต็ม ใส่ทรายให้เต็มช้างจะเป็นยังไงยกขึ้นเลย โอ้โห นะช้างขาขาดโอ้ช้างขาหายไปข้างหนึ่งหมีอ้าวกับหัวมันก็จะเป็นแบบนี้นะอ่ารูปหัวใจเอาใส่เข้าไป
ไก่
อ่าบล็อกรูปหัวใจค่ะบาดนี้อ้าวรูปหัวใจ
โอ้โอ้
ไม่ค่อยเล่นเลยพี่อันรูปหัวใจ เอาต่อไปรูปแครอทเอากดแน่นๆหน่อย หัวแครอทจะเป็นแบบนี้ค่ะนะอ้าวนี่พี่อันบอกได้หลายตัวค่ะนะนี่เล่นทรายวิทยาศาสตร์นะคะพี่เอ็ม
ฝากช่องกดไลค์กดติดตามด้วยครับ
ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายลูก บ๊ายบายครับ